ช่วงนี้หนาวหนาวร้อนๆนะคะ หนาวได้2วันเนี่ยก็กลับมาร้อนอีกแล้วค่ะ บอนสีเราอาจจะเฉาได้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ เราเลยต้องมาทำการบำรุงเขาค่ะ ที่เห็นรถอยู่นี่นะคะ ก็เป็นสูตรที่เราใช้ค่ะ ในการช่วยกระตุ้นบอนสีนะคะ ให้ไม่เฉาค่ะสำหรับสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้นะคะ ดูวิธีการทำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้น้ำนะคะ1กระมังค่ะ เป็นกระมังเล็กนะคะ ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ นั่นก็คือผงชูรสค่ะ เราใช้1กำมือนะคะ ผงชูรสเนี่ยก็จะช่วยทำให้รากเขาเดินดีนะคะ จัดการคนผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้เราใช้มือจับได้เลยค่ะ ไม่เป็นอันตราย ต่อจากนั้นนะคะ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ใช้ปริมาณ2ฝาค่ะ ก็เทผสมลงไปนะคะ แล้วจัดการคนให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะก็จะช่วยให้บอนสีเนี่ยรากเดินดีนะคะ ไม่เฉาค่ะ ไม่ว่าจะเจออากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ ครึ่งแก้วต่อ1ต้นค่ะ แล้วก็ตักใส่แก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปราดรดบอนสีได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะราดรดไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบอนนอกตู้นะคะ ก็ใช้1แก้วไปเลยค่ะ ส่วนบอนในตู้เราจะใช้ครึ่งแก้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้ครึ่งแก้วนะคะ จากการราดรดบอนสีไปเลยค่ะ นี่นะคะ เขากำลังแตกกอกำลังแทงหน่อเป็นพุ่มนะคะ พอเขาต้นใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นพุ่มสวยมากๆค่ะ แล้วก็ใบเขาก็จะใหญ่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสนะคะ จะช่วยให้เขารากเดินดีค่ะ แล้วก็กระตุ้นการแทงหลอดแทงหน่อนะคะทำให้เขาใบใหญ่ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปทำตามกันดูได้นะคะ บอนสีของเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่เฉาแล้วก็สวยเหมือนบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ